ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
สวัสดีครับคุณพึ่ง
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมาสุราษฎร์ในทีมงานบังคับให้ถ่ายรายการทั้งวันเลยผมยังไม่ได้สัมผัสทะเลสุราษฎร์เลยเนี่ยแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดมาร้านลาแมคอฟฟี่เนี่ยผมจะได้เห็นทะเลจริงเหรอครับ
จริงค่ะ วันนี้เมนูแนะนำของที่ร้านก็คือลาแม Coffee Signature หรือที่เรียกกันว่ากาแฟสีฟ้าค่ะ
โอ้แล้วพี่ทำทำยังไงอะฮะ
เราจะใช้นมสีฟ้าน้ำทะเล ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน เทใส่ลงในถ้วยใสคนไทยผลิต มั่นใจคุณภาพ ตามด้วยกาแฟเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อต top ด้วยวิปปิ้งครีม ตกแต่งด้วยน้ำตาลทราย ซึ่งเราเปรียบเสมือนเม็ดทรายบนชายหาด ปักด้วยร่มเก๋ๆ แค่นี้ก็เหมือนยกทะเลมาไว้ในถ้วยกาแฟแล้วล่ะค่ะ
ลองแวะมาได้ที่ลาแมคอฟฟี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอยู่ตรงไหนครับร้าน
อยู่ปากซอยอำเภอสิบห้าถนนรปชค่ะ
เปิดกี่โมงครับ
เปิดทุกวันค่ะ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ อี พี พี นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้หนึ่งชุดเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ปกติซื้อถ้วยร้านไหนฮะ
ประสิทธิ์พาณิชย์ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปมอบโชคต่อเลยครับวันนี้ครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาร้านประสิทธิ์พาณิชย์มามอบโชคเพราะว่า
มีสแตนพี่ตี๋อ้วนค่ะ และมีสินค้า อี พี พี
รับโชคไปเลยครับ สองพัน บาทครับ
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
สงสัยหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
โอ้โหบ่นอะไรพี่ตีสวัสดีพี่
อ้าวโอ้สวัสดีพี่นุ้ย
โอ้โห
เอ้าไปไหนมาเนี่ย
ก็มาหาพี่นี่แหละนี่กว่าจะเข้ามาได้นะโอ้โหไอเด็กในซอยนี้ทำไมพี่ไม่สั่งไม่สอนน้องๆมันบ้างเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันเล่นสงกรานต์กันรุนแรงมากเลยนะเนี่ย
โอ้ยแก๊งนั้นใช่ไหม
เอ้ยหน้าปากซอยอะ
ปีแล้วเล่นผมเสน่ห์เลยนี่พี่โดนเหรอ
โดนนะดิ
โดนอะไรมันทำอะไรครับพี่
นี่โดนปลานี่ดิ
โอ้ยพวกนี้นี่บอกว่าสงกรานต์อย่าเล่นถุงพลาสติกเล่นถุงพลาสติกมันเอาอะไรปาพี่เนี่ย
ก็ดูสิเนี่ย
เอาอะไรปามา ปลากระพง มันปลากระพงพี่
โอ้โหมันปลามาทั้งตัวเลยพี่เอ้ย
โอ้โห
โอ้โหไอ้ซอยนี้จริงๆเลยเด็กไม่มีสัมมาคารครับเลย
ว่าคารวะมันคารวะอะไรเรา
นี่สัยไม่ดีช่วงนี้ผมดวงไม่ค่อยดีด้วย
ทำไมฮะ
เฮ้ย นี่
ทำไมอ่ะ
โดนล้อ
โอ้ยพี่นี่ฮาไม่เป็นไรได้ปลากระพงมานะเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินไม่ต้องใช้ช้อนแล้ว
เอาครับเอาแล้วกินอะไรอ่ะ
อันนี้ผมมีตะเกียบ
สงสัยจะเคี้ยวนานหน่อย
ทำไมอ่ะ
มันมีหลายซี่
เฮ้ย แหมเล่นซีรั่วถ้างั้นเดี๋ยวผมไปปีนเก็บมะม่วงนะสบายเลยไม่ต้องแล้วไม่ต้องปีนแล้วเดี๋ยวนี้
ทำไงอ่ะ
นี่ผมมีนี่ไง
บันได
เฮ้ย ผมว่าผมไม่เล่นแล้วผมเล่นอะไรล่ะ
ก็หาอย่างอื่นเล่นสิ
โอ
เออ้เอางี้เดี๋ยวพี่ไปทำปลาก่อนแล้วกันเดี๋ยวยังไงผมขอยืมจักรยานหน่อยนะ
เออ เฮ้ยพี่เสียงนี่ผมดูอยู่นี่เบรกไม่อยู่คันเนี้ย
จะไม่อยู่ได้ไงกระเบรกก็อยู่นี่พี่ตี
ไม่ใช่เบรกไม่อยู่อะเบรกไม่อยู่
ก็อยู่นี่ไงเบรกก็อยู่นี่
ผมหมายถึงว่าขับไปแล้วเบรกไม่อยู่ถลายแทะแทะแทะอันนี้
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเอาใช้เท้าลาล้อก็ได้
เอ้าแล้วแต่พี่แล้วกัน
อ่า
ว่าแต่ว่าปลากระพงนี่ทำทำกินเลยนะ
ปลากระพง เอาไปทำเลย
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ไป
ได้ได้ได้พี่ไปก่อนนะขอยืมแป๊บหนึ่งนะ
อ่าเอาเลยพี่
นี่เฮ้ยนี่ ทีมจักรยาน
โอ้ยโอ้โห
กินปลาดีกว่า
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละสองบาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี
เออก็ถือว่าโชคดีของเราไปนะเอามาเป็นอาหารซะเลย
ใช่ นี่ไงเดี๋ยววันนี้ผมจะทำเห็นได้ข่าวพี่ชอบกินอาหารไทยใช่ไหม
ต้องทอดก่อนนะ ก็ผมชอบกินไทยๆมากกว่า
เออนี่เอาชิ้นใหญ่ๆเลยว่ะพี่นี่ชิ้นชิ้นใหญ่ๆเลยนะ
ทำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
วันหลังบอกมันปลามาอีกนะปลากระพงนะ
ปลาเหอะปลาอะไรก็ปลามาเหอะ
ทานเลยนะพี่ ก่อนพี่จะออกไปเนี่ยผมมีของแบบว่ามอบให้พี่ไปด้วย
ครับ
มีถ้วย อี พี พี เพชรไดมอนด์นะครับมอบให้หนึ่งกระเช้าครับผลิตภัณฑ์รวมทางรายการมอบให้หนึ่งชุดครับตรงนี้มีสองป้ายนะครับป้ายที่หนึ่งเป็นถ้วย อี พี พี เพชรไดมอนด์ป้ายที่สองเป็นกล่องใส อี พี พี เลือกดีๆพี่จะได้เครื่องทำไข่ม้วนอ่าเอาไม้เสียบไปปุ๊บตีไข่ปุ๊บมันเด้งขึ้นมาเองเลยแต่ถ้าเกิดพี่เลือกไม่ได้
ครับ
พี่เอาไม้เนี่ยแล้วก็ทอดไข่แล้วพี่ม้วนเอาเอง
ครับ ไปม้วนเอาเสียเวลาเปล่าเอาอันนี้ดีกว่าครับ
ใช่ครับ เอามาดูครับจะได้เครื่องทำไข่ม้วนหรือเปล่า ปุ่มได้ครับเครื่องทำไข่ม้วน แต่ถ้าเกิดเลือกหมายเลขหนึ่งนะครับก็ได้ไม้ม้วนไข่ไปแทนนะฮะ
โอ้โห เกือบแล้ว
จักรยานพร้อมแล้วพี่
ฮะ
เดี๋ยวไปยกเองแล้วตามสบายเลย
โอ้โหได้เลยครับ
ระวังนะเบรกไม่อยู่
เอาอีกแล้ว
เบรกไม่อยู่ระวังจริงไม่ได้โกหก
อยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
เอาตามใจตามใจ
ร่วมสนับสนุนโดย
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้
วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย
น้ำมันพืชหยกมีหยกติดครัวแล้วคุณจะติดใจ
เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้หนึ่งทางเลือกเพื่อคุณ
สงกรานต์ปีนี้นะครับมาแอวไกลถึงจังหวัดพะเยาเลยนะครับก่อนจะไปเล่นน้ำเนี่ยหาอะไรรองท้องดีกว่าร้านนี้ครับเส้นใหญ่
ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย
วันนี้มาแอวพะเยาครับแวะมาร้านน้องเมย์เส้นใหญ่ร้านนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยเป็นคนไม่มีเส้นก็เลยจะมาขอเส้นกินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีเมนูอะไรแนะนำบ้าง
ถ้วยนี้เลยค่ะ ถ้วยมักเส้น เป็นถ้วยที่รวมเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหลาย ๆ เส้นด้วยกันนะคะ เส้นใหญ่เส้นเล็กมีเหลืองมีขาววุ้นเส้นอยู่ในถ้วยเดียวกันเลยค่ะ
ว้าว
แต่มีข้อแม้นะคะว่าหนูจะให้ลูกชิ้นพี่ตี๋อ้วนแค่หนึ่งลูกเท่านั้น
โอ้โหให้เส้นซะเยอะเลยแล้วให้ลูกชิ้นแค่ลูกเดียวไม่ไปพอกินยังไงอ่ะ
แต่ลูกนี้มีน้ำหนักถึงครึ่งกิโลเลยนะคะ
ครึ่งกิโล
ใช่ค่ะ
เอาแล้วถ้วยที่ใส่เส้นอ่ะ
ขนาดนี้เลยค่ะ
โอ้ใหญ่กว่าอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเป็นถ้วยใหญ่ลูกชิ้นยักษ์แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นถ้วยใหญ่ขนาดนี้ลูกชิ้นยักษ์เรามีวิธีการควบคุมความอร่อยของน้ำซุปยังไงอ่ะ
การปรุงน้ำซุปปริมาณมากให้ได้รสชาติอร่อยแบบคงที่ง่ายๆเลยค่ะ เมย์เลือกใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปน้ำใสมาปรุงช่วยประหยัดเวลาใช้ง่ายแถมไม่ต้องเคี่ยวกระดูกเป็นวันๆก็ได้น้ำซุปใสหอมอร่อยจะต้มกี่ครั้งก็ได้รสชาติอร่อยมาตรฐานคงที่เหมือนเดิมค่ะ
มาพะเยานะครับลองแวะมาดูร้านเส้นใหญ่นี่เป็นร้านที่วินเทจมีสไตล์แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ถนนเส้นพะเยาป่าแดดนะคะเข้าซอยติดกับวัดย่างย่องพะเยาค่ะเข้ามาอีกประมาณห้าสิบเมตรก็ถึงร้านแล้วค่ะ
วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับมอบไปทางร้านไปทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆขายดีกิจการรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ซองฟ้าไทยใช้แล้วอย่าทิ้งนะครับสะสมไว้แลกของรางวัลฟรีเลยนะครับ สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด